ปล้นร้านทองสุไหงโก-ลก กลุ่มก่อการร้ายหรือเพียงเหตุการณ์เดียว เหตุการณ์ปล้นร้านทองที่สุไหงโก-ลกเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกคลั่งใจและต้องสนใจการปล้นรถกระบะ2คันและการกวาดทองคำในร้านทองในห้างบิ๊กซีได้อย่างไม่สนใจสายตาผู้คนเป็นเรื่องที่คนธรรมดาจะไม่ทำได้ง่ายๆมันเป็นการทำงานทีมที่มีการวางแผนอย่างดีมากจนเกิดความพิสังขำขึ้นว่ามันจะเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายหรือเพียงเหตุการณ์เดี่ยวที่เกิดขึ้นเพียงเพราะความเป็นไปได้เท่านั้น แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการที่กลุ่มนี้ใช้ในการหลบหนีการยึดวิทยุสื่อสารจากรปภ.และการโรยตะปูเรือใบตามทางหนีทำให้เจ้าหน้าที่ติดตามได้ยากขึ้น มันเป็นการวางแผนอย่างดีและมีความเชี่ยวชาญในการหลบหนีทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายที่มีเจตนาที่แท้จริง แต่ที่น่าสงสัยคือว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงไม่สามารถสกัดกั้นได้หรือไม่มีการรู้ระแคะระคายก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นทั้งที่มีการขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่จังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องสนใจ แต่ที่น่าสนใจคือว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีการขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการปล้นร้านทองนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีการขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่3เดือนทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องสนใจมันเป็นการทำงานที่มีเจตนาที่แท้จริงและมีการวางแผนอย่างดีมาก การปล้นร้านทองนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายที่มีเจตนาที่แท้จริงและมีการวางแผนอย่างดีมากทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องสนใจทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงไม่สามารถสกัดกั้นได้หรือไม่มีการรู้ระแคะระคายก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปว่าการปล้นร้านทองนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เพิ่งมีมติเห็นชอบร่างนโยบายการบริหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเรื่องที่เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมและเตรียมแปลเป็น5ภาษาเพื่อสื่อสารไปทั่วโลกว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาชายแดนด้วยสันติวิธีแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องสนใจ และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดการปล้นร้านทองนี้ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายที่มีเจตนาที่แท้จริง แต่ที่น่าสงสัยคือว่ามันจะเชื่อมโยงกับการก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้หรือไม่มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องสนใจทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงไม่สามารถสกัดกั้นได้หรือไม่มีการรู้ระแคะระคายก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น คำถามที่ต้องตอบการปล้นร้านทองนี้จะมีความคืบหน้าเรื่องติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุได้หรือไม่มีเป้าหมายอะไรและจะเชื่อมโยงกับการก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้หรือไม่ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายความมั่นคงไม่สามารถสกัดกั้นได้หรือไม่มีการรู้ระแคะระคายก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น คำตอบจะเป็นอย่างไรความจริงจะอยู่ที่ไหนทุกคนสามารถมีความคิดเห็นและความเชื่อมั่นในตัวเองได้คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยหรือไม่คุณคิดว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายหรือเพียงเหตุการณ์เดี่ยวที่เกิดขึ้นเพียงเพราะความเป็นไปได้เท่านั้น มีความคิดเห็นและความเชื่อมั่นในตัวเองได้คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยหรือไม่ คุณคิดว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่มก่อการร้ายหรือเพียงเหตุการณ์เดี่ยวที่เกิดขึ้นเพียงเพราะความเป็นไปได้เท่านั้น คำตอบอยู่ในความคิดของคุณ